แล้ว Minecraft ในวันนี้เราก็จะมาสร้าง Build Hack ในธีมวันคริสต์มาสที่ใกล้จะเข้ามาถึงกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นดวงตาซานตาคลอสที่กระพริบตาเองได้ ต้นคริสต์มาส ป้ายตกแต่งรูปหลีดคริสต์มาสและอื่นๆอีก ทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ อย่าง Minecraft Build Hack คริสต์มาสแล้วในคลิปนี้เราจะสร้างอะไรกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นไปลองกันเลย สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft Build Hack ในสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้
แต่สิ่งที่รู้ตอนเนี้ยก็คือพี่เคมีขนมเค้กมาฝาก
ยำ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 
เฮ้ยเอาเฮ้ยอ้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอ้อมกินในส่วนของพี่เคนไปด้วยนะจะหมดก้อนอยู่แล้วเนี่ย
เอ้าพี่เคนไม่เห็นบอกเลยอะว่าห้ามกินในส่วนของพี่เคนอะ
ก็บอกอยู่ตอนนี้ไงเอาเฮ้ยหมดเกลี้ยงเลยโอ้ไม่
ยำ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  ลงท้องไปแล้ว
พี่เคนอดกินเลย
โอเคแล้วสิ่งแรกที่เราจะสร้างในวันนี้ก็คืออ่างอาบน้ำนกค่ะ เราอยากมีอ่างไม้อาบน้ำนกนะ เราจะใช้เป็นรั้วไม้นะคะ แล้วก็บล็อกไม้แล้วก็แผ่นป้ายค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่นกลงไป แค่นี้เราก็จะได้อ่างอาบน้ำให้น้องนกแล้วค่ะ
ว้าวน้องนกชอบใหญ่เลย
บางสิ่งที่เราสร้างเป็น Build Hack เนี่ย บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะ หรือว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ค่ะ เราก็จะมาลองสร้างให้ทุกคนดูเนาะ ต่อไปเราก็จะสร้างชิงช้า candy เราจะเริ่มจากการวางบล็อกสีแดงกับสีขาวนะคะ เป็นบล็อกคอนกรีตกันละกัน เราจะสร้างเป็นไม้เท้า candy ค่ะ เราก็จะต้องใช้บันไดสีขาวนะคะ เข้ามาช่วยด้วย เพื่อให้เจ้า candy ของเราเนี่ยมันโค้งแบบนี้ เราจะต้องสร้างทั้งสองฝั่งนะคะ ข้างซ้ายกับข้างขวาแบบนี้นะ แล้วก็โค้งเข้ามาหาแบบนี้ค่ะ
ว้าวน่ากินจุงเหมือน candy จริงๆด้วย
เราจะโค้งเข้ามาหากันแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มสร้างชิงช้ากันก่อนค่ะ เราก็จะต้องทุบบล็อกลงไปนะคะ ทุบบล็อกยาวลงไปประมาณเจ็ดบล็อกด้วยกันนะ แล้วก็ขุดให้มันลึกลงไปอีกห้าบล็อกด้วยกันค่ะ แล้วเราก็จะขุดดินด้านหัวกับด้านท้ายอย่างละหนึ่งช่องลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะวาง redstone ลงไปค่ะ หัวกับท้ายแบบนี้ แล้วก็วางรางรถไฟลงไปค่ะ แล้วเราก็ต้องวางเป็นแถวยาวแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ไม้คัดลงไปแบบนี้ แล้วก็จะวางเจ้า strider ค่ะ ให้มันนั่งลงใน minecraft ของเราค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้องวาง string นะคะ หรือว่าใยแมงมุมเนี่ย เพื่อที่ว่าเราจะได้วางพรมปิดข้างบนได้นะ หลังจากนั้นก็จะใช้พรมสีขาวเนี่ยปิดทับอีกทีนึง เราจะปิดให้หมดนะคะ ปิดให้เป็นแถวยาวๆแบบนี้ไปเลยนะ
ถ้าทางน้องสไตล์น่าจะมีความสุขนะ
เพราะว่าน้องจะได้เล่นชิงช้ากับเราไงพรมขนแกะปิดหมดแล้วเนาะ แล้วเราก็จะวางรั้วไม้ข้างบนทั้งสองข้างค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะขุดพื้นลงไปนะคะสองบล็อกค่ะ แล้วก็ spawn น้องกระต่ายพร้อมกับล่ามเชือกไว้แบบนี้ เราก็จะได้เชือกชิงช้ามาหนึ่งเส้นค่ะ เราจะทำเหมือนกันอีกข้างเลยนะ ก็คือเสกน้องกระต่ายลงไป แล้วก็ใช้เชือกนะคะ จูงน้องแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาบล็อกสีขาวเนี่ยปิดทับอีกทีหนึ่งโอเคเรียบร้อยเราก็จะได้เส้นเชือกชิงช้ามาแล้วล่ะ หลังจากนั้นเราจะปายาล่องหนลงไปค่ะ เราก็จะไม่เห็นตัว spider เนาะ
โอ้ว้าวนี่มันชิงช้านี่นะขอนั่งหน่อยยักฮู แกว่งไปเลย
ลักษณะก็จะคล้ายๆกับการโหลชิงช้าเลยแหละ
ยักษ์ฮูยังมันเลย
และนี่ก็คือชิงช้าคริสต์มาสของเรา ขอนั่งมั่งดีเวลานั่งเนี่ยเหมือนกับว่ามีคนมาไกวชิงช้าให้เราเลยนะ
เจ๋งไปเลยนะปกติ Minecraft ไม่มีนะเนี่ย
แต่ว่าเวลาเราจะลงระวังนิดนึงนะ ถ้ากระโดดไม่ดีแล้วก็เราอาจจะตกลงไปในหลุมก็ได้
เอาเฮ้ย
โอเคถ้าอย่างนั้นเรามาดูสิ่งต่อไปที่เราจะ build hack กันเลยค่ะ เราจะวางล็อกไม้นะคะ แล้วก็กำแพงลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย end rose ค่ะ เราจะวางสลับกันแบบนี้นะ เราจะทำคล้ายๆกับหลอดไฟวันคริสต์มาสค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องทำทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ให้มันมาประกบข้างซ้ายกับข้างขวาเข้าหากันเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะวางรั้วเหล็กลงไปค่ะ พาดเป็นแนวนอนแบบนี้นะ แล้วก็ตกแต่งด้วย trapdoor ค่ะ trapdoor เนี่ย ถ้าเป็นเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหมเราก็ต้องเลือกเป็นสีแดงกับสีขาว หลังจากนั้นเราจะต้องวาง end rose ข้างบนค่ะ แล้วก็สลับกับกระจกสีนะคะ มันถึงจะไม่ติดกันเป็นแผงเนาะ เราจะลองวางสลับสีกันแบบนี้ด้วยนะ ใครชอบสีอะไรเนี่ยก็สามารถเอามาวางต่อกันได้เลย
ว้าวสีสวยจุงสมแล้วที่เป็นวันคริสต์มาส
เราก็จะเลือกไว้หลายๆสีนะคะ มันจะได้ดูเหมือนกับหลอดไฟวันคริสต์มาสนะ นี่ไง เป็นไงบ้างพี่เคน เหมือนเปล่า
สวยจำแมวไปเลย
บวกกับแสงและเงาแล้วเนี่ย ไฟมันก็จะสะท้อนแสงนิดนึงนะ ต่อไปจะใช้งานกล่องรูมค่ะ จะใส่ป้ายสีชมพูนะคะ กับสีขาวลงไป แล้วก็เลือกเป็นรูปภาพที่เป็นบวกแบบนี้ค่ะ เราจะได้แผ่นป้ายที่เป็นกล่องของขวัญมานะคะ เราใช้สีฟ้ากับสีเหลืองค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเครื่องหมายรูปภาพบวกนะคะ แค่นี้ก็จะได้แผ่นป้ายลายของขวัญมาแล้วแหละ แล้วใส่ป้ายสีม่วงกับสีเขียวลงไปค่ะ แล้วก็เลือกเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ใส่สีม่วงลงไปอีกทีหนึ่งเลือกเครื่องหมายบวกอีกรอบค่ะ เราจะวางเป็นบล็อกลายแบบไหนก็ได้ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดด้วยแผ่นป้ายอีกทีนึงค่ะ เราจะต้องปิดทั้งสี่ด้านเลยนะ แล้วก็วางปะการังลงไปข้างบนค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับกล่องของขวัญเลยเนาะ ซึ่งเราเนี่ยจะสร้างเป็นสองบล็อกหรือว่าบล็อกเดียวก็ได้นะคะ คล้ายๆกับกล่องของขวัญแบบยาวกับแบบสั้น กล่องเล็กหรือว่ากล่องใหญ่อะนะ แล้วเราก็สามารถเลือกสลับสีสลับลายกันได้เลย มันก็จะคล้ายๆกับลายกล่องของขวัญที่มีริบบิ้นนะคะ เฮ้ยพี่เคนดูไกลๆมันเหมือนอยู่นะว่าเปล่า
ว้าวของพี่เคนกล่องไหนแล้วเนี่ย
หาไม่เคนได้ทุกกล่องเลย <laughs> ต่อไปนะคะเราก็จะทำเตาผิงไฟกันค่ะ เตาผิงไฟเนี่ยก็คือแล้วแต่เลยนะว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสร้างแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มันประดับไปด้วยลูกบอลคริสต์มาสแล้วก็ถุงเท้าค่ะ แล้วก็จะต้องวางแคมป์ไฟลงไปด้วยนะ เพื่อความสมจริง หลังจากนั้นก็จะใช้บล็อกอิฐค่ะ เกาะขึ้นมาด้วยนะสำหรับเตาผิงไฟอันนี้นะคะ เราจะใช้ item frame ล่องหนเข้ามาช่วยนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะใส่ resource pack ล่องหนลงไปค่ะ item frame ของเราเนี่ยมันก็จะไม่เกิดกรอบรูปขึ้นมานะคะ
อย่างนี้แล้วก็เอาอะไรใส่เข้าไปมันก็จะเล็กหมดเลยเนาะ
ประมาณนั้นนั่นแหละ ตอนนี้เราก็จะใส่ item frame ล่องหนลงไปนะคะ เราจะประติดประต่อนะคะ แล้วก็วางลงไปชิดๆแบบนี้
แต่ผลก็คือเราก็ไม่รู้สิว่าเราวางไว้ตรงไหนแล้วมองไม่เห็นนะ
มันก็จะล่องหนหน่อยนะ แต่ว่าถ้าวางเรียงๆติดกันแบบนี้แล้วก็รับรองเลยว่าเราจำได้แน่นอน ตอนนี้เราก็ใช้บันไดเข้ามาช่วยตกแต่งนะคะเตาผิงไฟของเราเนี่ยข้างบนเนี่ยเราจะทำให้มันตันๆเอาไว้เนาะ จะได้ประดับประดาตกแต่งด้วยนะ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแคมป์ไฟนะคะ ตรงนี้เราก็จะวางให้มันเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้แล้วกันนะโอเคแล้วก็วาง item frame ลงไปค่ะแบบนี้นะแล้วก็วางเรียงๆแบบนี้เอาเฉพาะข้างหน้าก็พอเนาะข้างบนก็จะปิดด้วยบล็อกสี่เหลี่ยมของสีอิฐค่ะโอเคข้างหลังด้วยเราจะปิดให้มันหนาๆแบบนี้แหละละกันนี่โอเคเสร็จแล้วเตาผิงไฟคริสต์มาสของเรา
ว้าวยังเหมือนเลย
ต่อไปต้องมาทำลายตกแต่งกันค่ะก็เอารองเท้าเกาะเนี่ยมาชุบสีนะคะทำคล้ายๆกับว่าเป็นเป็นถุงเท้าก็แล้วกันเนาะแล้วเราก็จะวางถุงเท้าแล้วกันถุงเท้าลงไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะสามารถเอาพวกบล็อกสีต่างๆเนี่ยเอามาวางใน item frame ของเราได้ค่ะมันก็จะคล้ายๆกับลูกบอลวันคริสต์มาสนะคะซึ่งลูกบอลวันคริสต์มาสเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายสีเลยเนาะ
อย่างนี้คุณลุงซานตาคลอสเขาต้องเอาของขวัญมาใส่ในถุงเท้าพี่เคนชัวร์เลย
เราเลือกเป็นสีเขียวกับสีแดงแล้วกันเอ้ยมันก็เหมือนอยู่นะพี่เคนลูกบอลมันอาจจะแบบว่าไม่ใหญ่มากนะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะคลิกขวานะคะที่ลูกบอลของเรานะคลิกขวาให้มันหมุนตัวแบบนี้ค่ะนี่ให้มันหมุนให้มันมีเหลี่ยมแบบนี้นะคะมันจะได้ดูเหมือนลูกบอลมากขึ้นนะโอเคเสร็จแล้วเตาผิงไฟคริสต์มาสของเราแล้วก็ตกแต่งด้วยเค้กนิดหน่อยนะตรงนี้ด้วยเราก็จะปักเทียนลงไปค่ะ
ว้าวยังสวยเลย
หรือใครจะวางเป็นคุกกี้ก็ได้นะคะโอเค ถ้าเราปักเทียนเพิ่มมันก็จะสวยกว่านี้เนาะต่อไปนะคะเราจะตกแต่งเป็นน้องกวางเรนเดียร์ค่ะเราจะวางบล็อกไม้แบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นขาข้างหน้ากับข้างหลังของน้องกวางค่ะแล้วเราก็จะวางล็อกไม้ลงไปค่ะอันนี้ทำเป็นลำตัวของน้องกวางนะคะหลังจากนั้นจะใส่เป็นหัวแล้วก็ปากให้กับน้องค่ะเออมันแรกๆอาจจะดูเหมือนเป็ดนะแต่พอเราใส่บล็อกบันไดลงไปแล้วเนี่ยมันจะดูเหมือนเขากวางทันทีเลยแหละแล้วตรงแผงหน้าอกเนี่ยเราใส่ trapdoor ลงไปนะคะแล้วก็ใส่ item frame ล่องหนลงไปแล้วก็ใส่เป็นบล็อกสีแดงแทนจมูกนะคะแล้วก็ใส่ลูกตาสีดำลงไปค่ะ
อุ้ยเป็นเจ้าลูดอฟจมูกแดงนี่นะ
กลายเป็นกวางรูดอฟจมูกแดง
น่ารักจุงเบย
อันนี้เขาของเขาก็จะใหญ่นิดนึงนะต่อไปค่ะเราจะทำรถลากเลื่อนค่ะรถลากเลื่อนเนี่ยเราจะวาง trapdoor ลงไปแบบนี้ก่อนนะแล้วก็วางบันไดลงไปขั้นกลางค่ะแล้วก็วาง trapdoor ต่ออีกทีนึงค่ะแล้ววางบันไดลงไปแล้วต่อด้วย trapdoor อีกทีนึงค่ะอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะตรงนี้จะคล้ายๆกับรถลากเลื่อนที่มีแผงอยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็จะวางเป็น slab ไม้ลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็วางตัดต่อกันมาแบบนี้ก่อนแล้วก็ตรงนี้ด้วยเราจะวาง slab ต่อออกมาแบบนี้นะคะ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นรถเลื่อนของคุณลุงซานตาคลอส
ถูกต้องแล้วใช่แล้วล่ะมันคือรถลากเลื่อนของคุณลุงซานตาคลอสตอนนี้ก็จะตกแต่งนะคะคล้ายๆกับว่าเราใส่กล่องของขวัญลงไปด้านหลังค่ะเพราะว่ารถลากเลื่อนของคุณลุงซานตาคลอสเนี่ยเขาจะต้องบรรทุกของขวัญไปให้เด็กๆใช่ไหมแล้วก็จะวางกล่องของขวัญค่ะที่เป็น Build Hack ลงไปแบบนี้นี่ไงใส่ลายริบบิ้นลงไปนิดหน่อย
แบบของเราเมื่อกี้เลยเนาะ
แล้วก็นี่เลยใส่โบริบบิ้นลงไปด้วยนะแล้วก็ตรงใต้ฐานตรงนี้ค่ะเราจะวาง slab ไม้ลงไปนะคะแล้วก็วาง trapdoor ลงไปด้วยตรงนี้แล้วก็วางปิดด้วย slab อีกทีนึงค่ะอีกสองบล็อกนะคะแล้วก็ใส่รั้วลงไปค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่รั้วลงไปแบบนี้แล้วก็เปิดประตูรั้วค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะใส่ trapdoor ลงไปนะคะ นี่แบบนี้เลย trapdoor ทั้งสองข้างเลยนะ
เริ่มเหมือนรถลากแล้ว
ตรงนี้ต้องใส่เป็นป้ายไม้ลงไปค่ะ เพราะว่ารถลากหลังคุณลุงซานตาคลอสเนี่ยเขาจะมีที่กั้นด้วยนะคะ เอาใส่คล้ายๆกับที่กั้นลงไปเนาะ หลังจากนั้นจะเริ่มทำสายจูงอะค่ะ จะต้องขุดดินลงไปสองบล็อกนะคะ แล้วก็ใส่น้องกระต่ายลงไป แล้วก็จูงเชือกค่ะ แล้วมาผูกกับรั้วอีกทีนึงค่ะ แล้วมันก็จะมีแค่เส้นเดียวใช่ไหมเราต้องการให้มันโค้ง เพราะฉะนั้นต้องทำทั้งสองด้านค่ะ แล้วก็จะใส่น้องกระต่ายลงไปแล้วก็จูงเชือกค่ะ แล้วใส่เสาลงไปตรงนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็นหางของเจ้ารูดอฟค่ะ
ว้าวดูสิเหมือนเชือกมันกำลังโค้งอยู่เลย
เหมือนกับว่ากำลังลากจูงเชือกกวางอยู่เลยเนาะ
ว้าวน่ารักจูนอย่างนี้ขออีกสักเจ็ดตัวได้ไหม
อืมเดี๋ยวตัวเดียวพอแล้วเพราะว่าคริสต์มาสเขามีแค่คู่เดียว <laughs> ลองหัดกับลุงซานตาคลอสมานั่งเล่นนะ นี่ดูดิ มันเหมือนเชือกจูงจริงๆเลยนะ
แค่นี้คุณลุงซานตาคลอสก็พร้อมที่จะไปส่งของขวัญให้กับเด็กดีทั้งหลายและโดยเฉพาะพี่เคนนะ Merry Christmas and Happy New Year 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 Year
เฮ้ยมันจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่น่าถึงนะ
<laughs> ไม่น่าจะถึงมือเด็กๆนะของขวัญน่ะ น่าจะเสร็จพี่เคนก่อนเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทำต้นคริสต์มาสกันต่อดีกว่าเนาะ เราจะต้องขุดบล็อกให้มันลึกลงไปสามคูณสามค่ะ แล้วก็ลึกลงไปในพื้นเนี่ยประมาณสองบล็อกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะต้องใส่แผ่นหิมะลงไปนะคะ แผ่นหิมะเนี่ยใส่ลงไปประมาณ สี่ถึงห้า ชั้นด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะใส่แผ่นหิมะลงไปแบบนี้ค่ะ เราจะวางไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้แผ่นหมวกของเราเนี่ยมันไม่เท่ากันค่ะแล้วก็ใส่โครงหุ่นไม้ลงไปแบบนี้นะคะ ให้มันรอบด้านแบบนี้เลย หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่หมวกที่เราย้อมสีแล้วเนี่ยลงไปอีกทีนึงค่ะ เราเสียบลงไปบนหุ่นไม้นะคะ มันก็จะสูงไม่เท่ากันใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ ดูคล้ายๆกับกล่องของขวัญขึ้นมาแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะวางบล็อกไม้ลงไปค่ะ สูงขึ้นมาสักประมาณสี่บล็อกแล้วกัน แล้วก็จะใส่ piston ลงไปแบบนี้ค่ะ piston เนี่ยเราก็จะวางให้มันล้อมรอบไปนะคะ แบบนี้นะ เพราะว่าเราต้องการดันไม้ลงลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็วางบล็อกไม้ลงไปใต้ piston ลงไปอีกทีค่ะ ข้างบนเนี่ยจะทุบทิ้งนะคะ แล้วก็ใส่ redstone ลงไปนะคะ ทั้งสี่มุมแบบนี้นะมันก็จะดัน piston ลงมาค่ะ แล้วมันจะทำให้หมวกเนี่ยมุดลงไปนะคะ ยังไม่พอค่ะ เราใส่ล็อกไม้ลงไปเนี่ยเพิ่มเติมอีกค่ะ แล้วก็วาง redstone ลงไปสี่มุมเหมือนเดิม piston ก็จะยิ่งดันต่ำลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะทุบออกให้หมดเลยนะ มันก็จะโผล่เห็นหมวกลงมาแบบนี้ค่ะ
ว้าวดูสิกลายเป็นพื้นแล้ว
มันก็จะแพลมลงมาแค่ครึ่งกล่องค่ะ จะดูเหมือนกล่องของขวัญเนาะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะวางล็อกไม้ลงไปนะคะสักประมาณห้าล็อกด้วยกันนะคะ แล้วก็สร้างเป็นต้นคริสต์มาสค่ะ โดยใช้พุ่มไม้สีเขียวเนี่ยตกแต่งนะคะ ตามใจชอบได้เลย เราจะวางแซมๆลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ให้มันยื่นออกมาแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เราจะตกแต่งเป็นต้นสนคริสต์มาสนะคะ ตรงนี้ก็จะดูเป็นพุ่มไม้ขึ้นมาแล้วนะ หลังจากนั้นจะทุบบล็อกพุ่มไม้ออกไปค่ะ แล้วก็ใส่บล็อกสีขาวลงไป เพราะว่าเราเนี่ยต้องการจะวางเทียนไขลงไปนะคะ ตรงไหนต้องการวางเทียนไขเนี่ยเราก็วางบล็อกสีขาวลงไปก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็จะตกแต่งไปด้วยเทียนไขสีต่างๆค่ะ อยากได้สีไหนก็จุดได้เลยนะ วางลงไปได้เลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็จุดไฟแล้วนะ หลังจากนั้นจุดไฟเสร็จเนี่ย เราก็จะทุบบล็อกสีขาวออกไป แล้วก็ใส่บล็อกพุ่มไม้ลงไปแทนค่ะ แค่นี้ก็เหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าเพิ่มเติมคือมีเทียนขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะวาง item frame ล่องหนของเราลงไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้บล็อกสีต่างๆนะคะ ตกแต่งเป็นลูกบอลคริสต์มาสค่ะ ตรงนี้ก็ด้วยนะ เราจะวาง item frame ล่องหนลงไป หลังจากนั้นเราจะใช้บล็อกสีนี่แหละ วางแทน item frame ลงไปค่ะ วางทับลงไปอีกทีหนึ่งเราก็จะได้ลูกบอลคริสต์มาสที่มีหลากสี อยากได้สีไหนก็วางลงไปเลย เราก็จะใส่ลงไปหลากสีเลยค่ะ สีเขียวสีชมพู
ว้า ว
สีแดง สีน้ำเงิน สีฟ้า
เหมือนเลย
แต่ข้างบนยอดบนสุดเนี่ย เราจะตกแต่งด้วย bell ทองคำค่ะ หรือว่า bell ระฆังนะคะ เราทุบบล็อกออกไปนะคะ แล้วก็ใส่แผ่นหิมะลงไปค่ะสามแผ่นด้วยกันค่ะ แล้วก็วาง dispenser ใส่หุ่นไม้ลงไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เอาพุ่มไม้เนี่ยปิดทับอีกทีนึง แล้วก็วาง redstone ลงไปข้างบน มันก็จะยิงหุ่นไม้ออกมาค่ะ แล้วเราก็จะเอาหมวกทองคำเนี่ยใส่ครอบลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะวางแผ่นไม้ลงไปอย่างนี้นะคะสามบล็อกด้วยกัน แล้วก็ข้างบนสุดค่ะ เราใส่ barrel ลงไปค่ะแล้วตรงกลางเนี่ยเราจะใส่ bell ลงไปนะคะ แล้วก็จะทุบบล็อกออกเลย แค่นี้เราก็จะได้ระฆังที่อยู่บนยอดบนสุดของต้นคริสต์มาสมาแล้ว
โอ้โหว้าวอุ้ยยังสวยเลยต้นคริสต์มาสต้นเนี้ยสวยสุดที่เคยสร้างมาเลยเนาะมีกล่องของขวัญด้วย
ข้างล่างสุดเนี่ยก็จะติดต่างคล้ายๆกับกล่องของขวัญนะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยแทนดาวเนาะ ต่อไปค่ะ เราจะย้อมสีป้ายของเราค่ะ เราใส่แผ่นป้ายสีขาวกับสีดำลงไปนะคะ แล้วก็เลือกลายค่ะ ให้เป็นลายตรงแบบนี้นะคะ แล้วใส่เข้าไปทีหนึ่งตามด้วยสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะเลือกสีข้างบนให้เป็นสีเข้มแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ดวงตาของคุณลุงซานตาคลอสมา แต่ว่ายังไม่พอ เราจะต้องใส่แถบดาวลงไปปิดทับอีกทีหนึ่งค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะ ก็จะเหมือนคนกระพริบตาได้นะคะ
อ้าวเฮ้ยคุณลุงซานตาคลอสมีชีวิตแล้ว
เวลามีลมพัดป้ายไปมานะคะ ก็จะคล้ายๆกับคนกระพริบตา แต่ว่าจะกระพริบตาไม่พร้อมกันนะ
เออพี่เคนว่าเหมือนเขาจะง่วงนอนนะ
ต่อมาเราก็จะมาย้อมป้ายในรูมกันเหมือนเดิมค่ะ ใส่ป้ายสีขาวกับสีดำลงไปนะ แล้วเราก็จะเลือกลายข้างบนเข้มแบบนี้ค่ะ เป็นลายตัดขวางแบบนี้นะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใส่สีขาวลงไป หลังจากนั้นจะเลือกเป็นลายขวางตรงแบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไปในรูเหมือนเดิม แล้วก็ใส่สีขาวย้อมเข้าไปค่ะ แล้วเราก็จะเลือกลายค่ะ ให้เป็นสีเข้มๆแบบนี้นะคะ เราจะได้ลูกตาของ snowman มา แล้วก็ใส่สีขาวลงไปอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็จะเลือกเป็นลายหยักๆแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลูกตาของ snowman ที่เป็นแหลมๆแบบนี้มา หลังจากนั้นเราก็จะใส่สีส้มลงไปค่ะ แล้วเราก็จะเลือกเป็นกลมๆนะคะ แทนจมูกของ snowman นะ เราเริ่มได้หน้าของ snowman มาแล้ว หลังจากนั้นเราจะมาสร้างตัวของ snowman กันก่อนค่ะ เราจะใช้เป็นบล็อกสีขาวก็ได้นะคะ วางเป็นสามบล็อกแบบนี้ แล้วก็ใส่ประตูรั้วลงไปทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ใส่ป้ายลงไปค่ะ มันก็จะได้หน้าลายของ snowman มา แล้วก็ใส่ item frame ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กระดุมลงไปค่ะ จะคล้ายๆกับกระดุมเสื้อของ snowman นะคะ ข้างบนสุดเนี่ย เราจะใส่ barrier ลงไปค่ะ แล้วก็จะใส่ไปรอบด้านแบบนี้เลยเนาะ เพราะว่าเราจะทำหมวกให้กับ snowman ค่ะ แล้วก็ใส่พรมสีดำลงไปค่ะ ใส่ให้รอบเลยนะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้หมวกให้กับ snowman ดูสิ มันน่ารักมากเลยนะ ดูไกลๆเนี่ย เหมือนกับคุณ snowman จริงๆเลยแหละ เหมาะกับการไปตกแต่ง Build Hack ใน Survival ของ Minecraft เลยนะ ต่อไปค่ะ ไปย้อมสีป้ายกันต่อดีกว่า ใส่ป้ายสีขาวลงไปค่ะ แล้วก็ใส่สีแดงลงไปนะคะ แล้วใส่ banner scroll ลงไปค่ะ เราก็จะได้เป็นลายของหัวกะโหลกไขว้แบบนี้มาเนาะ ใส่เข้าไปอีกทีนึง แล้วก็ตามด้วยสีเหลือง หลังจากนั้นเราก็เอาแผ่นสกรูออกมาก่อน แล้วใส่ creeper charge ลงไปค่ะ ชึบแบบนี้เราจะได้ลาย creeper มาค่ะ หลังจากนั้นเอาเข้าไปใน room อีกรอบหนึ่ง แล้วใส่สีเขียวลงไป แล้วใส่ flower charge ลงไปอีกทีนึงค่ะ แล้วก็จะได้ลายพวงหรีดคริสต์มาสมา ใส่เข้าไปอีกทีนึง ยังไม่พอใส่สีขาวลงไปทับอีกทีนึงค่ะ แล้วก็เลือกลายเป็นวงกลมนะคะ นี่ไง ได้มาละ เป็นรูปพวงหรีดคริสต์มาสนะ แล้วก็ใส่สีขาวลงไปทีนึงค่ะ แล้วเลือกวงกลมอีกทีนึงค่ะ มันก็จะได้หรีดวงกลมคริสต์มาสที่ใหญ่ขึ้นนะคะทีนี้เราก็ไปตกแต่งได้แล้วแหละ เราจะตกแต่งคล้ายๆกับว่ามันอยู่กำแพงหน้าบ้านแล้วกันเนาะอืมเราจะทำคล้ายๆกับว่าเป็นกำแพงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีประตูคู่อยู่ ตรงนี้ใส่ item frame ลงไปค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเบอร์รี่นะคะ เราจะทำให้มันห้อยๆลงมานิดนึงแล้วกันนะ แล้วก็ใส่ป้ายพวงหรีดคริสต์มาสลงไป แล้วก็ตกแต่งข้างบนอีกนิดนึง ทำเป็นกันสาดข้างบนนะคะ แล้วก็แขวน lantern ลงไปค่ะ แค่นี้ก็จะได้ป้ายพวงหรีดคริสต์มาสมาแล้ว ดูสิ มันเหมือนลายพวงหรีดคริสต์มาสจริงๆนะ
ว้าวว้าวอย่างสวยเลยดูแต่ละอันสิ
และทั้งหมดนี้ก็คือ Build Hack ในวันคริสต์มาสค่ะ ถ้าแบบว่าใครชอบเนี่ย ก็สามารถลองเอาไปตกแต่งคริสต์มาสของตัวเองได้เลยเนาะ
ส่วนที่พี่เคนชอบที่สุดก็คือชิงช้า
ส่วนเขาชอบต้นคริสต์มาสกับเตาผิงไฟมากกันแหละ ก็ใช่จ้ะ วันนี้เราก็สร้าง Minecraft Build Hack ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ Build Hack แปลกๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย